เลี้ยวไปตามที่กูหวัง
สีฟ้ามันเอาไปทื่อแล้ว สีฟ้ามี early เดี๋ยวออกก่อนดีกว่ามาคู่เดียวคำเฮีย
ของเหี้ย
รีบเอ็นได้รีบเอ็นนะกูรู้สึกว่าปิงกูสูงเกินไปนะเนี่ย
เออเอาว่ะเซน
ปิงกู 200 เหี้ย
เดี๋ยวกูจะหลุดไม่ใช่หรอก
ถ้าเคลียร์ได้ปะ เดี๋ยวแต่ละคนก็ไปบ้านแต่ละคนเลยทุกคนก็มีทักษะตีบ้านกันอยู่แล้วโอเคไหมจบนะ
กูสู้ไม่ไหววะ
บ้านะ
เออจริง
โอ้ยโคตรปิงไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจพวกนี้จัดการเอง
เออเรื่องโม้ไอ้เหี้ยแล้วก็ทำตามนะ
ตีบ้านแล้วก็โถมแม่งเลย
บ้านฟ้าเอาบ้านฟ้าก่อนตามกูมา
แต่กูไม่น่าตีบ้านได้อะ
กูตีได้กูทำของคุณไปแล้วครบแล้ว ขอแค่กันไว้ให้กูได้อะพอเลย
ได้ไม่รู้จะกันได้ปะนะ
ไม่เป็นไรกูเชื่อมั่นในบาบาเรียนมึง เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งกูไม่ได้ยินหรอกูไม่ได้ยินหรอ เฮ้ยมันยิงบริซ่าเหรอ ไปไป ดีไปเรื่อยๆอูเด้อ มึงตัวคิกปะเนี่ย
ไม่เอาตัวคิก เร็ว
คนละแต่ว่ามันในนี่มันมีวอลอยู่ฆ่าแม่งเลย
ๆไม่เป็นไร
ไปวางบนก่อน
กูเดินออกมาก่อนนะ
พอออกก่อนเลยเดี๋ยวกูทำตาข่ายกูก่อน ตาข่ายดักหมาก่อน
ระวังโดนต่อยอ่ะ
นั่นดิ มันต้องมาคิดได้นี่วะ
เมื่อนะกูล่อมาให้แล้วกูล่อ
เจอยังกูดาวอยู่ขออีกทีหนึ่งสวยได้หนึ่งคนลงนรกกับกูละ ไปลงนรกกับฉันเถอะที่รัก กูบอกเลยตัวนี้เกรียนสุดในเกมแล้ว ในตอนนี้นะเฮ้ยบ้านกูโดนด้วยนะ ประมาณว่า
ดีว่าเดี๋ยวโดนต่อย
เมื่อกี้บ้านเรามาบ้านเหลืองต่อไปบ้านเหลืองต่อเลย
ใช่น่าจะบ้าน
แพ้กลับบ้านได้ปะ
กลับบ้านอยู่
เพราะว่าเหมือนโอเค
บ้านอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตาย ปิงเนี่ยกูเก็บของก่อน ขุดไอ้นี่ให้กูหน่อยเด้ ขุดเตียง
เอาได้แล้ว ต่อไปบ้านเหลืองเลย
โอเค
พร้อมไหม
พร้อมปะ
โอเค เฮ้ยมันมีมาเลซ่ายิงมาเลซ่ายิงระวังด้วยเล่นแบบ
เออว่ะเห็นอะไรละ
ระวังด้วย เดี๋ยวมันยิงล่วง โอเคกูพอละ อย่าให้กูตายเพราะถ้ากูตายปุ๊บคนตีบ้านจะเป็นในแพรแทน
โอ้ยไม่ได้ทำเฮียอะไรประเด็น
โอเคชิบหายละ
ไม่ชิบหายหรอก
ไม่
ว่าละ
ต่อขึ้นไปก่อนมึงอ่ะเดี๋ยวกูกันละ
โอเค
โอ้ยไม่ทันโทษ
ไปได้
โอ้ยไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยเอริกดูด
ขอไปเก็บเพชรก่อนสักนิดไม่ดี
เร็วๆเลยเพราะว่าตอนนี้กูไม่ถ้ารีบมาเติมแล้วรีบให้รีบมาเติมเลยเพราะว่ากูกำลังคุมบ้านมาอยู่ตอนนี้รีบมาเลย
ได้ ได้
ให้กูกำลังวิ่งไปแป๊บนึง
เจนะไอ้เฮียพวกกูกำลังวิ่งไปอยู่
มึงต่อยืดมาข้างหน้าเตียงหน่อยก็ได้นะ
หนึ่ง
โอเคท่านเดี๋ยวกูลงไปขุดนะโอเคไป
แตกสอง
โอเคสวย ยังไม่แตกยังไม่แตก
แตกสาม
ยังไม่แตกไอ้ตาเตียงไม่แตกบังก่อน
นี่ก่อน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 
ดี <laughs> ไปต่อแล้ว
อย่าคิดจะหือกับคนที่มีปลาหมึก เฮ้ยโอเคลงได้
ไหลต่อเลย
ไปต่อเลยต่อเลยเดี๋ยววันนี้ขอ ซื้อเนี่ยซื้อของก่อน
เพื่อนกูกันบ้านให้แล้วนะ
กันอยู่เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนบอกเฮ้ยอีพวกบึงแม่งเก่งว่ะกันบ้านให้ก็ได้
เดี๋ยวกูทำที่ขุดโอ้ยทำขุดที่ขุดได้แค่นี้วะ
ไม่เป็นไรเอาไป มีเพชรหนึ่งเม็ดป่ะ
ไม่มี
จะได้ป่ะถ้ามีเพชรหนึ่งเม็ดจะได้ทำเป็นจะได้เปิด
เอ้ยในกล่องกูมีวะ
เก๋จะได้กูจะเปิดเดอะโพ
กูโยนให้ละกูโยนให้ละ
เก๋กูจะเปิดเดอะโพก็คว้าไปข้างบนหัวบ้านแม่งเลยไงเพราะมันสแปมยิงไงกูเสียวโดนยิงล่วง
เนี่ยกูโดนสแปมอยู่ไหนเฮีย
เก๋ทำดีมากหาย
กันด้วยหินนะบอกก่อนกูเห็นแล้ว
ไอ้ การไม่หินไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราค่อยสแปมเอาให้แม่งแบบอูเงี้ยอูเงี้ยก็พอละ
ได้
มึงมี ถ้ากูคือมึงคิดถ้ากูไปตอนนี้คนเดียวเคี้ยวไหวปะ
ตอนเดียว
กูกำลังไปอยู่
เดี๋ยวกูรอให้มึงแบบเดินไประดับหนึ่งก่อนแล้วกูค่อยไปแล้วโผล่เข้านะ
<laughs> มันจริงกูสองคนเลย
ถ้ากูปาไปกูต้องปาไปข้างหลังให้ได้ เฮ้ยจังหวะนี้แหละจังหวะไม่มีใครเห็นกู โอเคปึ๊บ
มันเล็งกูอยู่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  มันเล็งกูอยู่
ใช่แต่คุณแม่งน้อยไป
มันเล็งกูอยู่เดี๋ยวนี้
มันเลงไอเจแล้วคนหนึ่ง
เออ
แต่จังหวะนี้แหละต้องรีบไปสมทบ
นะ
พี่เจ
เอา
งั้นกูขุดฝั่งนี้นะ obsidian obsidian obsidian
โอเคงั้นเดี๋ยวต้องค่อยๆขุดค่อยๆขุด รอดูจังหวะ
เดี๋ยวขึ้นมาพักก่อนเดี๋ยวคนลงไปขุดใหม่
ได้ไปถ้าไม่ไหวขึ้นมานะถ้าไม่ไหวขึ้นมานะ
ไม่ไหวก็หนีไปก่อน อย่าฝืนสู้เฮีย เดี๋ยวกูมา cover พี่เจกู
กูเก็บเลือดตัวเองก่อน
เดี๋ยวค่าล็อตนี้เดี๋ยวกูลงไป
เดี๋ยวรอไปเดี๋ยวที่ครบก่อน เดี๋ยวตัวเชียวไหวปะล่ะ
กี้กูเก็บกูเก็บกูเก็บกูยื้อเวลาได้เยอะเลย
เห็นเตียงแล้วเห็นเตียงแล้ว
โอเค มันขึ้นมาได้ไงวะอ๋อ
recovery หน่อย โอ้กูตาย
ไม่ได้วะกูเดาอยู่
ขุดก็ได้นะขุด เห็นเตียงแล้วอ่ะเหลือแค่ลงไปตีเตียง
โอเค คุณลงไงวะเนี่ยแม่งเพื่อนแม่งกูแบบ ถ้าเพื่อนแม่งล่อไปไกลๆนิดนึงน่าจะได้
รอก็ได้รอกูกำลังไป
โอเค
กูมาแล้ว แตก
แตก
ได้
โอ้ยไม่ตายพอดี อย่างนี้น่าจะมี
ถ้ามึงมีแมงกะพรุนวางแมงกะพรุนไว้ข้างหน้ามึงแล้วกูกดได้ก็ได้อะ
ไม่เกี่ยวแผลแม่งตัดหน้ากูเลยก็ดีละ
มันแมงกะพรุนมึงยิงไกลอยู่อะ ใช้สำหรับพวกวิ่งหนีก็ได้ ตรงนี้สอง
กูดักฟัง ต้องสองคนเหรอ
ใช่
น่าไปอยู่ในบ้านเลย
ไอ้เหี้ยนั่นกระโดดตาย
ยอมแพ้แล้วไม่ไหวแล้ว
<laughs> อยู่ในสแปมหนึ่งตัว
ใครไม่ไปบ้านกู อ๋อ
ไอ้เหี้ยนกนี่หว่า ตาย